แหมออกมาเสพข่าวภายนอกกันบ้างดีกว่า มัวแต่ขดตัวอยู่ในยานไฮเปอร์เลียนมานานละ โดยที่เพื่อนๆในวงการกันดั้มเนี่ยก็น่าจะรู้ดีแล้วนะครับผมว่าเจ้าตัวของ Gundam Iron Blood Orphans ในภาคอู่ฮั่นเนี่ย มันได้ทำเป็น The Movie เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็หลังจากที่แม่งทำเป็นเกมแล้วมันคงไม่ปังละมั้ง เฮียแกเลยเอาออกมาทำเป็น The Movie ให้เราได้ดูกันสักทีนะครับผม เพราะเอาจริงๆอ่ะผมรู้สึกว่าไอ้ Gundam iron blood orphans ในภาคอู่ฮั่นเนี่ยมันน่าสนใจจริงๆนะ แต่ถ้าเกิดจะให้เล่นเกมไปด้วยแล้วก็เสพเนื้อเรื่องที่เราเคยดูผ่านอนิเมะมาแล้วเนี่ยมันก็ดูแปลกๆอะนะ แต่นี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นของผมเท่านั้นนะ เพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์มาดูกันได้ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเพื่อนๆชอบแบบเกมมากกว่า หรือว่าชอบดูแบบอนิเมะมากกว่ากัน โดยตัวเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะอยู่ในไทม์ไลน์เดียวกันกับพวกของเทกดันเลย แต่จะเป็นช่วงคาบเกี่ยวระหว่างภาค 1กำลังจะเข้าสู่ภาค 2 นะ เพราะงั้นถ้าเกิดใน The Movie นั้นมีไอมิคาสกิกับไอออก้าอยู่ก็ไม่ต้องแปลกใจ แหมชอบจังเลยนะไอขายของเล่นพังๆเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวมันเห็นอะไรแปลกๆ อุ้ยแม่งเอ้ยไม่ใช่ของจริงมันต้องมีเข่าข้างเดียวดิข้างเดียวพอ เฮ้ย ไม่เคารพต้นฉบับเลยใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ โดยในส่วนของภาคอู่ฮั่นเนี่ยก็จะมีรอบฉายในโรงหนังอยู่ 2 รอบนะครับผม โดยที่รอบแรกเนี่ยผ่านมาแล้วนั่นเอง และในรอบที่ 2 ที่กำลังจะฉายนี้ก็จะฉายขึ้นในวันที่ 22 ถึง 23 เดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับผม และขอบอกเลยว่าใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ Gundam iron blood orphans เนี่ยไม่ควรพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ เพราะงั้นก็อย่าลืมมาดู Gundam iron blood orphans อู่ฮั่นในโรงภาพยนตร์กันด้วยนะครับทุกคน และสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ไว้เจอกันใหม่จ้า เฮ้ย พูดไป มีแผนจะทำภาคแอสทารอสไหมโคตรอยากดูเลย